จ๊ะเอ๋ <laughs> สวัสดีจ้ะพี่น้องเพื่อนๆจ้า หลังจากที่กินข้าวไลฟ์สดไปเมื่อกี้นี่แล้วก็สิออกบ้านไปหาหมอเนาะค่ะเนาะเฮ็ด YouTube แล้วก็ต้องไปหาหมอตัวแม่นบ่ตรวจสุขภาพร่างกายเนาะเนาะเจาะเลือดเรียบร้อยแล้วตรวจสุขภาพได้ผลแล้วก็สิให้ไปหมอเบิ่งเด้อค่ะเด้อว่าสิเป็นแบบใดเนาะเพราะว่ายายศิริพรก็มีปัญหาเรื่องสุขภาพหลายปีก่อนมาแล้วเนาะก็เลยต้องตรวจสุขภาพนะคะไปให้เพิ่นเบิ่งผลให้ <laughs> นั่นละเพราะว่าพ่อแม่ก็เป็นแม่ก็เป็นเบาหวานเนาะค่ะเนาะพ่อเป็นโรคหัวใจก็เลยต้องตรวจนะคะ เพราะว่าพี่สาวก็เป็นเบาหวานไปแล้วนะยายศรีก็เลยบ่ได้เป็นดอกเบาหวานนั่นเป็นความดันอยู่จ้ะเอาว่ามันเบาเป็นความดันเว้าผิด <laughs> เป็นโคเลสเตอรอลเป็นโคเลสเตอรอลเด้อค่ะเด้อยายศรีพรเป็นโคเลสเตอรอลก็เลยต้องไปหาหมอตรวจนะคะ ได้กินยาเด้อค่ะเด้อเพื่อนๆจ้ารายงานสภาพสุขภาพร่างกายเนาะนั่นแหละเอาก็ตามนี้ค่ะ เดินทางไปนำกันเลยค่ะเพื่อนๆจ้านะคะมัวแต่ทำ YouTube บ่อยเด้ต้องตรวจสุขภาพมั่งนะคะ เป็นอย่างมามันยากเนาะค่ะเนาะโอเค เอาไปตามกันไปเลยค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆอ้าวเขาก็ไปเนาะค่ะเนาะสตาร์ทรถไปกันเลยนะคะ ขับรถยาวไปนะคะ เพื่อนๆจ้านะคะ ไปกันเลยนะคะหุ่นดอกไม้งามบ่ดอกไม้งามบ่จ้ะ <laughs> ไปกันเด้อเพื่อนๆเด้อตามไปกันยาวๆเลยนะคะ ขอบคุณเพื่อนเก่าที่มาชม ขอบคุณเพื่อนใหม่ที่มาชมนะคะ เป็นกำลังใจให้ยายศรีพรเนาะค่ะเนาะนี่แหละ หยุดงานก็ต้องไปทำธุระปะปังเนาะค่ะ เพื่อนๆจ้านะคะ ไกลเด้อค่ะเพื่อนๆจ้าขับรถประมาณจากโอ้หลายนาทีอยู่เด้อค่ะเด้อหลายนาทีครึ่งชั่วโมงได้อยู่มั้งนะคะเพราะว่าหมอประจำตัวสิอยู่ไกลจักหน่อยเนาะค่ะเนาะหมอสเปเชียนว่าสันดอกว่านะคะ ขับไปเลยเนาะค่ะเนาะนี่แต่ที่พอเอาขาตั้งห้อย <laughs> ห้อยหน้ารถได้มือเนี่ยเอ้ยจับบ่พวกเจ้าว่าพูดล่ะเอ้ยนะคะ ชมไปเลยนะคะ ดอกไม้ข้างทางกับงามเด้อเพื่อนๆนะคะนี่หมู่บ้านเป็นประมาณนี้เนาะค่ะเนาะประมาณนี้เลย ไปแล้วติ้นเลนเต้นเลนนะคะ คนเดียวนะคะ วันนี้หยุดงานเด้อค่ะเด้อทำธุระปะปังเนาะ นี่แหละเมื่อกี้ก็ไลฟ์สดไปแล้วฝากเพื่อนเก่าขอบคุณเด้อค่ะเด้อเพื่อนเก่าที่มาชมเป็นกำลังใจให้ค่ะขอบคุณหลายๆขอบคุณเพื่อนใหม่ที่แวะเข้ามาด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้กันเนาะค่ะเนาะอู้มันอากาศบ่ดีเด้อเพื่อนๆมึงดูมันนี่แดดเอาอยู่แต่ว่าเป็นครึ้มๆคือฝนที่ตกละเห็นบ่ มืดคืออยู่เห็นบ่จ้ะ เป็นแดดอึมๆสิตกกับบ่ตกเพราะอย่างยากนี่ล่ะ เอาหน้าฮ้อนแล้วเนาะจ้ะเนาะ เอาหน้าฮ้อนแล้ว ลมพัดเปิดแอร์ดีกว่าเนาะเพื่อนๆเนาะ เปิดแอร์ดีกว่าเย็นฉ่ำเนาะ เปิดแอร์เย็นฉ่ำดีกว่า มันจะได้ไม่มีลมเสียงชมวิวไปน้ำพร้อมๆเด้อค่ะเด้อบุงดู วิวสวนองุ่นเด้อค่ะเด้อ วิวสวนองุ่นเด้อนั่น เห็นบ่ นี่แหละทางไปเฮ็ดงานยายศิริพรก็ไป ได้สองเส้นเด้อค่ะเด้อเส้นนี้ก็ได้ไปอีกเส้นหนึงก็ได้ค่ะ ทางไปทำงานนะคะ บางทีรถติดแน่ก็มาเส้นนี้ นะคะเพื่อนๆฮ้อนเปิดแอร์เนาะค่ะเนาะ นี่ชมไปเลยนะคะ มีรถอีขาวหน่อยอยู่ข้างหน้าเฮ้อ ชมไปนะคะชมไปนะคะ นี่เปิดแอร์แล้วเย็นช่วยๆเฮ้ย นานๆที่ได้เปิดแอร์ที่เพื่อนๆส่วนหลายมีแต่หน้าหนาวหน้าร้อนบ่ค่อยมีดอกจ้ะ ปกติก็บ่เปิดดอกมื้อนี้อันถ่ายวิดีโอก็เลยอันปิดหน้าต่างเนาะอันนั้นมันลมเข้าวื้อๆ สันดอกว่าเฮ้อ หมอนัดบ่าย 3 โมงกว่าเพื่อนๆขณะนี้เป็นเวลา ใกล้จะบ่าย 2 โมงแล้วค่ะ ต้องไปก่อนเวลานะคะเพื่อนๆจ้ะ ชมไปเลยนะคะ จับเถอะ <laughs> พูดอะวิวสวยบ่จ้ะ ยายศิริพรอยู่ภาคใต้ของฝรั่งเศสหรือเพื่อนๆเด้อสิอยู่เป็นใน ภูเขา บ่อยู่ในเมืองในหยังดอกเป็นหมู่บ้านน้อยๆเด้อค่ะเด้อยายศิริพรอยู่เนาะ เสียกะสิสะเทือนแน่จังน้อยเพราะว่าอยู่ในรถเนาะค่ะเนาะมันก็สิมีคลื่นกระบุบกระบับธรรมดาเนาะ บ่ว่ากันนะคะขอโทษขออภัยนะคะ ขึ้นเขาแล้วเพื่อนๆ <laughs> ขึ้นเขาแล้วเด้อค่ะเด้อคุณขับรถขึ้นเขาเด้อค่ะเด้อขึ้นเขาไปแล้วเขาป่าเขาเมืองไปแล้วเด้อค่ะเด้อ ทางไปหาหมอก็ได้ขึ้นเขาขึ้นนั่นไปค่ะ บ่ ป่าเห็ดเด้อเพื่อนๆป่าเห็ดเด้อทั้งหน้านี่ ป่าเห็ดทั้งนั้นค่ะ ถ่ายให้เป็นระยะระยะเนาะค่ะเพื่อนๆเนาะ ขับรถชิวๆคนเดียวเลยนะคะ เห็นบ่เพื่อนๆ เมืองข้างหน้านี่เป็นเมืองเลอกัตตุเลเด้อค่ะเด้อเพื่อนๆจ้านี่ข้างหน้านะคะ ข้างหน้านี้เลยนะคะ ว่าเป็นกัตตุเลดอกเราบอกผิดเมือง กัตตุเลปักเด้กัตตุเลปักเนาะค่ะเนาะ นี่กัตตุเลปักเด้อค่ะเด้อข้างหน้านี่เด้อ กัตตุเลปักเด้อค่ะเด้อ ฝากถึงยายน้อยด้วยนะคะยายน้อยยายน้อยถ้าเกิดยายน้อยดูคลิปนี้อยู่ก็ดูบ้านตัวเองด้วยนะคะ น้อยเพื่อนรักที่อยู่พัทยานะคะนี่บ้านยายน้อยอยู่นี่เด้อค่ะเด้อเพื่อนๆเด้อขวามือนี่เด้อ ยายน้อยจ๋าเห็นบ้านเธอหรือเปล่า <laughs> พามาบ้านเธอนะคะ วันนี้ นี่เด้อค่ะเด้อบ้านยายน้อยอยู่แถวนี้เด้อสมัยก่อนเด้อค่ะเด้อเดี๋ยวนี้เรากลับไปอยู่บ้านเนาะค่ะเนาะ สามีเราก็อยู่แถวนี้แล้วค่ะกับลูกเราเนาะ นี่เดี๋ยวนี่แหละขวามือนี่เด้อค่ะเด้อเพื่อนๆบ้านยายน้อยยายน้อยเห็นบ้านเจ้าบ่ <laughs> ขวามือนี่เด้อค่ะเด้อนี่เด้อกัตตุเลปักกัตตุเลปักเนาะค่ะเนาะ เห็นบ่เพื่อนๆ ทาง โค้งทางเงาะปะนุเม่งงูลอยน้ำเด้อค่ะเด้อ ทางบ้านยายสิอยู่ภาคใต้เด้อค่ะเด้อ ขับรถ ข้ามภูเขาเนาะค่ะเนาะ งอลงงอกแงกนะคะ โมนี่สิเป็นปักอัน โอเคโกคันเด้อเพื่อนๆเด้อปักสนามเด็กเล่นนะคะ มีทุกอย่างเด้อค่ะเด้อนี่ขวามือนี่เด้อค่ะเด้อขวามือนี่ เวลานั้นนักท่องเที่ยวเพิ่นมาเพิ่นก็มาเที่ยวนี่ล่ะ มีทุกอย่างสนามเล่นเนาะค่ะเนาะเด็กน้อยสิมาเที่ยวเนาะช่วงหน้าร้อนเพิ่นนั่นพาเด็กน้อยมาเที่ยว นี่ขวามือนี่เด้อค่ะเด้อนี่ สถานที่ท่องเที่ยวนะคะ มีทุกอย่างเลยเด้อเพื่อนๆนี่ขวามือนี่นะคะ มีทุกอย่างเด้อค่ะเด้อนี่ขวามือรถเต็มเลยค่ะเด้อเห็นบ่ บ่ได้ถ่ายให้เบิ่งดอกเพราะว่าขับรถนะคะ อันตรายนะ นี่รถเต็มเลย ช่วงว่ากล้องคนหลายเพื่อนๆ เวลาพวกเด็กน้อยเด็กเล็กมาเขาจะมาเที่ยวนี่ล่ะ สนาม ของเล่นเด็กน้อยจ้ะ มีทุกอย่างนะคะ ตามนี้เลยค่ะเพื่อนๆจ้ะที่ท้ายให้เบิ่งเป็นระยะระยะเด้อค่ะเพื่อนๆเด้อขับรถต่อไปกันเด้อ นี่เข้าเมืองมาเลยเด้อเพื่อนๆมาถึงเข้าเมืองแล้วนะคะรถติดหน่อยนะคะเพื่อนๆ เมื่อกี้ฝนตกแป๊บหนึ่ง นะอากาศก็ได้ เข้าเมืองแล้วนะคะใกล้จะถึงแล้วนะคะใกล้จะถึงโรงพยาบาลแล้วนะคะ จะถึงโรงพยาบาลจะถ่ายให้ดูนะคะเพื่อนๆ นี่นะคะ เข้าเมืองนะคะ เข้าเมือง เมืองนี้ชื่อว่าเมืองโอบันนะคะเพื่อนๆ เมืองโอบันนะคะ นี่เห็นไหมป้ายสี เขียวๆนะคะ โอบัน นะคะ เข้าเมืองแล้วนะคะ เป็นหมู่บ้านน้อยๆนะคะ เป็นไม่น้อยดอกว่าก็ใหญ่เติบอยู่นะคะ เขตเป็นเขตเนาะค่ะเนาะ เขตมีโรงพยาบาลใหญ่นะคะ เขตนี้จะมีโรงพยาบาลใหญ่มาก เด้อค่ะเด้อ พาเที่ยวอีกเมืองหนึ่งนะคะ ของฝรั่งเศสนะคะเพื่อนๆ นี่ในเมืองเขาเนาะค่ะเนาะเพื่อนๆเห็นบ่ ในเมืองนะคะ เมืองโอบันเนาะ เด้อค่ะเด้อ เห็นบ่ ก็จะเป็นหมู่บ้านแบบนี้แล้วค่ะ เมืองเพิ่นเนาะ เมืองเพิ่นเมืองเพิ่นนะคะ ชมกันไปยาวๆเลยนะคะเพื่อน คลิปนี้อาจจะยาวหน่อยนะคะ ตามใจนะคะ ใครอยากดูจบก็ดูจบนะคะ ใครไม่อยากดูจบก็เพื่อนใหม่ก็ดูสัก 4-5 นาทีก็ว่าไปเด้อค่ะเพื่อนๆเด้อ ชิวๆตามสบายเลยนะคะ ใครอยากเที่ยวจนจบก็ตามสบายเลยนะคะเพื่อนๆ <laughs> เห็นบ่ นี่แหละมื้อนี้อากาศบ่ค่อยดีปานใดแต่ก็ยังมีท้องฟ้าสีฟ้าให้ชมอยู่นะคะ บดเนาะค่ะเนาะเมื่อกี้ฝนลินไปหน่อยนึง ใกล้จะถึงโรงพยาบาลแล้วนะคะ ถึงแล้วค่ะเพื่อนๆจ้า <laughs> ถึงแล้วนะคะ ถึงปักกิ่งนะคะเพื่อนๆจ้า ถึงปักกิ่งนะคะ แล้วก็ปิดเตรียมการเดินไปที่โรงพยาบาลกันเลยนะคะ เพื่อนๆจ้าถึงแล้วจากปักกิ่งแล้วค่ะ ไปตามไปค่ะ พี่น้อง เพื่อนๆจ้าเห็นต้นบักเดือบ่ค่ะบักเดือต้นบักใหญ่นึงเด้อค่ะเพื่อนๆจ้าบักเดือบักเดือ ปักกิ่งมีต้นบักเดือจ้ะ กำลังเป็นหน่วยน้อยจ้ะเต็มอยู่เพื่อนๆจ้า ต้นบักเดือใหญ่ <laughs> บ้านเขาเอิ้นอยู่นี่เขาเอิ้นบักกัน ฝรั่งเศสเขาเอิ้นบัก figue figue เป็นบัก figue ฝรั่งเขาเอิ้นนั่น บ้านเขาเอิ้นบักเดียเนาะค่ะเนาะต้นบักใหญ่นึงนะบางหันกำลังเป็นน้อยๆพันสุกดอกหลายโพดจ้ะ อ่ะเดินไปค่ะเดินไป สิแหละพี่น้อง ผู้ใด มีสุขภาพดีก็ดีไปเนาะค่ะเนาะผู้ใด สุขภาพบ่ดีก็ต้องรักษาเนาะแม่นบ่ป้องกันไว้ เป็นอย่างมามันยากเนาะค่ะเนาะ ชีวิตคนเฮาก็ได้ เฒ่าแก่มาแล้วไอ้ โรคภัยไข้เจ็บก็ สิเริ่มมีเด้แม่นบ่ ต้องรักษาไว้เนาะค่ะเนาะ บ่รักษาเป็นหยังมามันยาก เด้อค่ะเด้ออย่ามัวแต่น่ะทำ YouTube หลาย หาหมอตรวจสุขภาพนี่เห็นบ่ เดินเข้าไปจังน้อยนี่แหละค่ะโรงพยาบาลอยู่ในนี่นี่ค่ะอยู่ในนี่ละ ถึงแล้วค่ะเพื่อนๆนี่นะคะ โรงพยาบาลโอบานเนี่ยสเปนเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะเพื่อนๆมาถึงเราก็จับบัตรคิวนะคะรอนะคะรอหมายเลขที่12นะคะ ไม่ใช่บอกหวยนะคะเพื่อนๆรอบัตรคิวค่ะ ก่อนที่เขาหาหมอ ก็ต้องจับบัตรคิว เอาเอกสารไปแจ้งก่อน นะคะ เอกสารไปแจ้งก่อนว่าเฮามาเป็นผู้ใดมานะคะเขาที่ตรวจสอบเบิดทุกอย่างเพื่อนๆนะ ตรวจสอบบัตรประชาชน บัตร อย่างก็ carte Vitale เนาะเมืองฝรั่งเศส บัตรประกันสุขภาพนั่นแหละเขาตรวจก่อนค่อยให้เขาไปหาหมอเด้อค่ะเด้อ ระบบการอยู่เมืองนอกเขาจะเป็นแบบนี้นะคะ ชมไว้เด้อค่ะเพื่อนๆจ้ะนะการใช้ชีวิตเมืองนอกเป็นแบบใดนะคะสิพาให้เบิ่งเด้อ หลังจากที่เรารายงานตัวไปแล้วนะคะ เขาตรวจบัตรตรวจอย่างเรียบร้อยนะคะเพื่อความปลอดภัยของที่โรงพยาบาลนะคะ ตรวจเรียบร้อยเขาให้ใบออกมาแล้วก็ไปรอ ที่หมอนะคะ นี่เขาต้องตรวจสอบไปเพื่อนๆเพราะว่า เขาอาจจะมีคนแปลกปลอมอย่างเข้ามาเนาะค่ะเนาะต้องตรวจนะคะ ขึ้นลิฟต์นะคะเพื่อนๆขึ้นลิฟต์ขึ้นลิฟต์ ขึ้นลิฟต์ชั้น3นะคะไปหาหมอนะคะ นี่นะคะเพื่อนๆการใช้ชีวิตเมืองนอกนะคะต้องตรวจทุกอย่างนะคะ เพราะว่า ถ้าเขาบ่มีบัตรบ่มีอย่างนี้สิยากนะคะเพื่อนๆตรวจบัตรทุกอย่างนะคะเพื่อ ที่บ่มีโจร <laughs> เข้ามาหม่องสำคัญเนาะค่ะเนาะ นี่แหละกำลังขึ้นลิฟต์นะคะชั้น3ไปกันเลยนะคะเด้อ ตามไปยาวๆเลยนะคะวันนี้ชมไปเลยนะคะพาหาหมอนะคะ ยื่นรายงานตัวแล้วนะคะเพื่อนๆรออีก15นาทีนะคะ นัดหมอบ่าย 3นะคะบ่าย 3อีก15นาทีนะคะมาก่อนกำหนดนะคะเพื่อนๆดูว่าผลจะเป็นยังไงนะคะ ฝากเป็นกำลังใจด้วยนะเพื่อนๆเด้อเดี๋ยวรายงานต่อนะคะ ออกมาแล้วค่ะเพื่อนๆหาหมอออกมาแล้ว ให้หมอดูผลออกมาแล้ว ก็ไม่เป็นอะไรมากมายนะคะเพื่อนๆขาดวิตามินดีอีกตามเคยค่ะเพื่อนๆจ้ะ ร่างกายยายศิริพรขาดวิตามินดีกับธาตุเหล็กพะนะว่า สองอย่าง ขาดวิตามินดีกับธาตุเหล็กจ้ะ นั่นแหละเดี๋ยวสั่ง ให้ยา ธาตุเหล็ก ธาตุเหล็กเนาะค่ะเนาะธาตุเหล็กไปกินกับวิตามินดีว่าสั่นว่า วิตามินดีก็จำเป็นแล้วเนาะเพื่อนๆวิตามินดีต้องไปหาน้ำแดดต้องไปนอนตากแดดเด้อค่ะเด้อ <laughs> ยายศิริพรบ่มีเวลาไปนอนตากแดดนะคะ จักสิไปกินอหย่างค่อยสิได้อันวิตามินดีเนาะเพื่อนๆเนาะ เอาเป็นว่า สิจบคลิปซ้ำนี่แหละค่ะเพื่อนๆจ้านะคะ ก็ โอเคก็สิได้ขับรถกลับบ้านต่อเนาะค่ะเนาะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมมาให้กำลังใจด้วยค่ะเด้อ ขอบคุณเพื่อนเก่าขอบคุณเพื่อนใหม่ที่เข้ามานะคะ คลิปนี้สิยาวจากหน่อยก็ตามสบายนะคะ ใครจะรู้จักชีวิตยายศิริพรก็ดูให้จบ ก็ขอบคุณที่ใครที่ดูให้จบนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายนะคะ บ๊ายบาย love ทุกคนนะคะ love love นะคะ เป็นกำลังใจให้กันนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย love love เพื่อนๆ ได้ยินเสียงจักจั่นบ่ หน้าฮ้อนจักจั่นหลายเห็นบ่ เสียงจักจั่นแตกยาวๆอยู่จ้ะ มันเป็นบ้านนอกเขาอ่ะ <laughs> มันเป็นบ้านนอกเขาเอาไปคล้อง เอาไปคล้องเอาไปขวาเนาะเพื่อนๆเนาะเต็มอยู่ฝรั่งเขาบ่กินเด้อค่ะจักจั่นเขาบ่กินเพื่อนๆจ้ะเห็นบ่ได้ยินบ่ หน้าฮ้อนหลายค่ะจักจั่นเมืองฝรั่งเศสนะคะภาคใต้เนี่ยหน้าฮ้อนจักจั่นหลายค่ะ คักได้ยินบ่ ชมจักจั่นไปเลยค่ะเด้อ